ญญาติโยม พี่น้องนะครับทางเชียงใหม่เท่าที่ควรเห็นก็มีพ่อเลี้ยงนฤทธิ์แม่เลี้ยงไพลินแสนชัยนิยมอุปถัมภ์นะครับเนอะ ทุกท่านได้เตรียม ภัตตาหารเช้าข้าวหวานผลไม้รวมใจของปวงชน วัดเป็นแหล่งฉุดคนให้พ้นกรรมเดินนะครับเนอะ ท่านพระครูสังวรญาณโสภณเอามาไหว้หลวงปู่ มาประพฤติปฏิบัติกับหลวงปู่นะครับก็เป็นบุญนะครับ กำหนดการที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์บอกให้ครูพิธีกรว่าเราจะจุดธูปเทียนบูชาไปนะครับ บัดนี้เจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นนะครับตนะมหาอุบาสิกา ลูกศิษย์ยอดกตัญญูกรุงเทพมหานครตัวแทนศรัทธาสาอาจารย์ปัทมาจุดเทียนเล่มที่หนึ่ง บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้า เทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้า ธูปสามดอกบูชาพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธหลวงปู่จันทร์กุสโล วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเดือน 11
นิโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสา
ผมอ้วนไปปิดศพสัตมวาน ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยวันนั้นแล้วนะครับ ตานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังเสาคือเมืองแปดริ้ว คุณนายหนูเมืองลำปาง พ่อเลี้ยง นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เดินทางมามุทิตาสักการะชื่นชมโยมพระทุกคน
ยกของไป
ยกของพระไปก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเคพันเตสังโฆชานาตุยังปฐม โพธิ ถึง100 ปีนะ100ถ้าในสมัยพุทธกาลก็120ถึง100 ปีแข็งแรงสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรงตังปณิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
หน่อถ้ำปากเปียงเขาอร่อยไม่เป็นโรคอย่างอื่นไม่มีกฎกระบี่กระเบิกอย่างนั้นอย่างปฐมาว่าหนูกินที่เตียงของ